เธอรักใครชอบใครไหนบอกพี่มาสิ
พี่อยากรู้ใช่ไหมฉันบอกตรงๆเลยก็ได้ว่าฉันกันที่มารักพี่มังคยอจ้ะ
นะ
กันที่มาเขามีใจรัก
พี่มา
มังคยอครับ
พี่บอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันเห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆพี่รักเจ้ายังแค่น้องสาวเท่านั้นอย่ามาคิดเหลวไหลเลยกลับไปเถอะ
ฉันไม่ได้รักพี่แบบแค่พี่น้องอ่ะฉันอยากได้พี่เป็นผัว
กันที่มาเจ้าคิดอย่างนี้ได้ยังไงพี่บอกแล้วไงว่าพี่รักเจ้าแค่น้องสาวกลับไป
สงสัย
สงสัยเฮียอะไรลิเกด้วยกันนะ
กูร้องเพลง
กูคิดว่ามึงจำกูไม่ได้ไง
สงสัย
อะไรของมึง
ไม่เลิกไม่หาย
สงสัยอะไร
ยังไม่หายสงสัย
เขาเป็นอะไรอะพี่
แหมไม่เจอกันนานใส่แหวนทองกันด้วยนะ
ไอ้นนท์ซื้อให้
ไอ้นนท์
สงสัยน้องแม่มันที่สงสัยผิวเนื้อนมหัวใจกันแล้วกินง่ายๆที่ว่าเนื้อรักไม่ต้องเลยมารักน้องหรือเปล่า
อะไรของเธอเนี่ย
บอกพี่อย่าทำเป็นเธอ ใครไม่เคยว่ากินนมจากเต้า
ออกไป
แป๊บเดียวประเดี๋ยวเย็นพอเมาเมาเย็น
พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบไง
ทำสักอย่างจ้า
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ไปก็ได้
ทำไมกูไม่ได้เป็นพระเอกบ้างวะ
สงสัยไม่เคยว่ากินนมจากเต้า
มันไม่เอา
กลับไป
สงสัยน้องแม่มันที่สงสัยผิวเนื้อนมไข่ผัวใครกันเล่า
โอ้โห
รักน้องหรือเปล่า
กูกลัว
อย่าทำเป็นเธอ
เนี่ยใบกระท่อมออกฤทธิ์ไง
สงสัยไม่เคยกินนมจากเต้า เดียวประเดี๋ยวเห็นเงาเงาคน
เออ
ไอ้บอลแล้ว มึงช้า
ขอใหม่อีกรอบ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลงเอาเพลงดังๆหญิงลีหญิงลีเพลงใหม่
เอาเพลงดัง อ๋อเอาเพลงใหม่ใช่ไหม คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ อาราบิก้า
เดี๋ยว เอสเปรสโซ่หายอีเหี้ย คิตตี้คิตตี้คาปูชิโน่
เออแม่เขายังรู้
เอสเปรสโซ่
เออ
อาราบิก้า
กูผิดอะไร
มึงร้องข้ามถ้อย
มึงร้องไม่มีเอ
กูไม่ได้ร้องข้าม
สเปรสโซ่หาย
กูไม่กินเอสเปรสโซ่
พี่อย่าไปเถียงมันสิ
มันไม่แดกอเมซอน อย่าไปด่าเขาเรื่องของมึงเลยอีเหี้ย
หล่อจังเจอหน้าจังหล่ออะไรอย่างนี้
บอกว่าไม่ชอบไง
ถ้ากูอ่อนถ้ากูดาวพักลักไม่ใช่ตาขวาแต่ให้พี่ป้าทีวี
กลัว
ถึงนักเป็นคนห่วงกันรักพี่ในฝันจะบอกว่า
โอ้โห
เป็นอะไร
พ่อมันเป็นทหารพราน
พี่ได้วันและจะบอกว่ามัน
หยุดนะ
กลับไป
เอายั่วยงนะจะยุ่ง เอา
มึงบอกให้หยุดไง
แดงนี่คงแดงเลือดดี
บอกให้หยุดไง ไปเลย
ไอ้บอลไอ้เจ้า
เฮ้ยกูเอง
มันเป็นเรื่อง
ขอให้เที่ยวตอนนี้ให้
กลับไปเลยนะ
เช
โอ้โหเหลี่ยมแม่งได้ว่ะ โอ้ย แต่แค่ห้าแตกเลย
ชอบ ไม่ชอบผู้ชาย ชอบ ให้ หัวใจออกไปนักนะ เช พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใครจะเอาผู้หญิงแบบนี้ทำเมียนะ
ทำไม
เอาไปเถอะ
อ้าวทำไมมึงไม่เอาอ่ะ
ต่อให้แก้ผ้านอนด้วยกันก็ไม่ได้มันเป็นเมีย
เพราะ
ไอ้เหี้ยเอวก็อยู่อย่างเงี้ยจะแทงถูกมั้ยนะ กูไม่อย่างนี้ทั้งคืนเลยเหรอจ้างไงก็ไม่ได้มันเชื่อกูดิ
เชฟบ้า เอล26 อ35หน้าผากน้องหนู
บอกให้หยุดไง
ก็ร้องหา
บอกให้หยุดไม่หยุดใช่ไหม
เฮ้ยเอาเร็วเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็วเฮ้ยอะไรไม่ได้เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ที่จะทำอะไรฉันเนี่ยอย่าทำอย่างนี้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 พี่บอกให้อย่าทำอย่างนี้ไงอย่าทำอย่างนี้
แล้วไอ้ขวดนี้ไป
ทำไรอ่ะ
หมดกันแล้วพระเพอเจ้ากูไป พอกงพอแก่ไปหมดแล้วอี โอ้มามาโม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 
เฮ้ยพอแก่เรียกเป็นนี่เลย
อีแป้ง
อะไร
กูว่าของมึงแวะเซเว่นเจอเล็กสิทธิ์มั่งก็ดีนะ
ทำไมอะพี่
โอ้โหเยี่ยมเหม็นขึ้นตาดำเลยอะ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรอะ
ขอพูดสามคำได้ไหม
ว่า
กระโปรงเหม็นมาก
แม่มันก็พูดอย่างเงี้ยมึงทำไมมึงกูก็ไม่ใช่คนสกปรกขนาดนั้น
ทำไม
ทำไมมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เหม็น
พี่วอนลองมาดมดิ
โอ้ยเหี้ยกันหมด
แหมทำเป็นรังเกียจเขา
ทำไมอ่ะ
โอ
ทำเป็นรัง้เกียจเขา
แล้วมาตั้งนานตั้งแต่เย็นแล้วกูเห็นป่านนี้ไม่เยอะเป็นยางมะกอเลย
อะไรเยอะ
เห
อ๋อ
งื่อเขา
ถ้าคิดอย่าง
พี่บอกว่าอย่ามาทำอย่างนี้ไง
ด่ามันไปเลย
พี่มังคยอก็ฉันรักพี่จริงๆฉันบอกพี่ตรงๆพี่ก็ไม่รักฉันฉันท แบบนี้พี่ก็ไม่ชอบ พี่จะเอายังไงฮะ
กันที่มา พี่ขอให้เธอฟังพี่ไว้ให้ดีนะ ตั้งแต่เล็กจนโต พี่รักเจ้า แต่มันไม่ใช่ฐานะชู้สาว มันในฐานะพี่และน้องเท่านั้น
เออ
และไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหน ความคิดพี่กับเจ้า มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้ พี่จะรักเจ้าได้แค่น้องสาวเท่านั้นกันที่มาจำไว้
สิ้นคำพูดสุดท้ายของมังคยอ รักกันที่มาแค่ฐานะเพียงน้องสาว